สบายดีท่านผู้ชม สวัสดีตอนเช้าๆ มื้อนี้ก็ตื่นเช้าเติบได้มื้อนี้
เช้าเติบจักโมง
โอ้ย ลุกขึ้นมาก็เป็นบ้านอน ก็สิสวงพุ่นน่ะคุณยาย คนไปพี่ย่างมาติ มาเด้อพี่น้องเอ้ย แล้ววะ สบายดี สบายดี
สวัสดีตอนเช้า
แขกก็บ่ทันมาดอก
โอ้ย คือ 8-9 โมงอีหยัง ช่วงยามนาคนก็สิบ่ค่อยหลายปานใด
หลายแท้ เขาเจ้าซอยเนื้อเอาไปแล้วแหละ เออ ซอยซี้นแล้วแหละ
เรียบร้อยหมดแล้ว เขาเตรียมไว้ ของกินที่เตรียมไว้แต่เมื่อวาน แล้วก็ <coughs> ตั้งแต่เช้าเด้อ นะ
มันเปื้อนหั่นนะ เขามาบ่ได้ งานแจกข้าวพี่น้องจ๋า ล้างหน้าแล้วอ่อน
โอ้ ยัง
โอ้ย ยังก็ใส่ผ้าปิดปากแน่ ขี้แข้วสิลง
สวัสดีพี่น้อง
ป้า ตะอุกกะลุกจะว่าได้ได้บ่ อ่ะ ถุงมือนี่
ถุงมือ
บ่ได้ใช้แล้ว แล้วบ่แล้ว
นัวบ่ได้แม่นบ่
นัวบ่
ได้ เอาลงหมดเลยเนาะ
มือจน
เอาหม้อน้ำไปอุ่นบ่ได้บ่
ได้ ได้ ได้
ลงตัวนี้ลง
ยังบ่ทันเอาออกมาบ่ยาย แบกออกมานะแม่
แบกบ่ได้แล้วหม้อน้ำข้าวปุ้น แนวอื่นสิแบกได้อยู่
เนี่ย อันนี้มิว นาง
ตัวใหญ่นะลูก เผาหนัง
เผาหนังพี่น้องเอ้ย
อันนี้สิเป็นแม่บ่าวดุยพี่น้อง
ได้หนาวแล้วมาพี่เด้อ
โอ้ย
พี่เห็นกันแน่
ไปลวกซะบ่มิวหรือจังใด
เอา เขาเจ้าเอาน้ำฮ้อนนี่ลวก แล้วก็ขูดน้ำมันออก ขูดโคนมันออก แล้วก็มาเผาอีก แล้วก็ขูดออกอีก
แล้วมาแล้วเผา
เฮ้ย ให้ผู้ชายนะไปย่อหม้อน้ำข้าวปุ้นออกมาน่ะเว้ย
มาป้องบาดตัวนี้
งานแจกข้าวพร น้องบัวไล
ย่อสองประเภทของท่านละมา
ย่อตัวนั้นลงซะก่อน ผู้ไปตัก
ยัง มันยังอันนั้น มันยังทาปากอยู่อีเอื้อยนะ
พี่ พี่ ย่อลง
<coughs>
นี่น้องบอกสักข้อนี้ลูก อันนี้เด็ดเป็นยังอันนี้นะเอาเมียหรือเอาผัวแม่นบ่ดิเด็ดเอาเมียหรือเอาผัว เอาผัวตอบมันเหรอ
ด้านนั้นก็สิเป็นซอยซี้นพี่น้อง โอ้ย มันเปื้อนขนาดนั้น เมื่อวานนี่ก็ฝนตกเมื่อวาน
โอ้ย เด้อหม้อใหญ่มานี่ แม่ เด้อ
กำลังอุ่นน้ำข้าวปุ้นอยู่พี่น้องตอนนี้
ช่องแข็งเด้อ เก็บโลดแล้ว เก็บให้ดีโลดแล้ว เขาจะให้เขาทั้งน้ำแข็ง นี่ถ้าน้ำแข็งก็ได้ น้ำแข็งใส่ดอกตู้เย็นมันเนี่ย ใส่ตู้เย็นบ่มีอันนั้นใส่ บ่มีบ่ใส่
สีหน้ามันอาจสิบ่โอเค แต่ว่าเนื้อในมันก็ได้อยู่
แต่ว่าตอนนี้เบิ่งสีสันก็คือสิพอเครื่องอยู่
หวายของหม้อมันน้อยบ่นี่
ยังอะ อันนั้นมันคือแบบ
มันกระโดดลงโดดลง หม้อใหญ่นะ มันใหญ่ดิ มันเลยปรุงยาก
แต่ว่าตัวนี้มันสิบ่พอกะทิ
ยังบ่ได้พอบ่
แล้วก็รสชาติจาง
หึ
แต่ว่าตัวนั้นมันสิเข้มข้น
โอเคแล้วแม่นบ่ตอนนั้นนะ หึ
กะทิของบ้านถ้าท่านได้ลงได้ซื้อมาใหม่นะ เอามาให้นี่ลง
เออ อุ้ย ก็ได้ว่ายัง ก็ได้ว่าลงไปแล้ว
ยังแล้ว
แต่มาลง
แต่มาเอา
ให้มันฮ้อนก่อนเฮ้ย
แต่สีสันยังไม่ผ่าน
โอ้ย มึงก็ฮู้อยู่
ปกติมันสิเป็นสีแดงแม่นบ่ อันนี้
เออ
ดำ
มันดำย้อนอันนั้นบ่จัก พริกนะบ่จัก
น่าสิแม่น
ก็ดำย้อนพริก ก็ซ่างมันดอก คะแนนรสชาติมันออกมาโอเคนะ
อยู่ที่รสชาติ
รอกะทิก่อน ถ้าบ่พอยังไรก็เติมลงไป
จางยังจางอยู่
กะจางกะจังหวะ เกลือบ่ได้ลง
ว่าอันเบาๆ ไว้ถ้าปรุงบัดเช้าได้เลยนะ
เจ้าภาพเขาว่าอุ้มลูกอุ้มเต้าอยู่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ข้าลูกบ่าวต้าหั่นแหละ หลานกะ
ปงไว้ซะนี่น่ะ แกงใหม่
หือ
หม้อแกงตัวนั้นเด่น
หม้อแกงใส่หม้อเรา เออ
เอ้า
นี่นะเราปรุงแล้ว
ลงกำ
ลงกำ
มาเฮ้ย
พริกสำเร็จอยู่ไส
สะคอน พี่น้อง กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อคืน
บ่เผ็ด บ่เผ็ดอันนี้
นิว ลุกไปจูไฟตัวนี้นะ ให้มันผดนะ
แน่ หันให้ข่อยแน่ เอ้า เพิ่นคือบ่ขั่วเบิดว่ะ
เบิ่งแต่สีมันก็บ่แดงเนาะ คือสิบ่
หมากพริกอันนั้นมันบ่เผ็ด กินข้าวเด้อพี่น้อง สุก
อันเอิ้นพาเขาแล้วเนาะ
สุก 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 มีแต่ของดิบ
แม่น
อันนี้ตัวสุก ขนเป็ดทั้งขนหม้อ
ใส่
บ่ได้เอามาใส่โคนเป็ด
จัก
รถเอาเด้อ ยังบ่หาลง
มันพาโดดลงไปเลยเนาะ
ลงไปเลย
เอาไว้นี่อันหนึ่ง
อันนี้คือเพี้ยพี่น้องจ้า
จัดการ หมอนี่
หลังมาแล้วเมื่อสนาได้บัดนี้ได้
เอา
ล้มอยู่บ่นี้ คือบ่อนตั้มทางไหนนี่
แถวๆ นี่แหละ เคลียร์พื้นที่แถวนี้แหละ
อิ่มแล้วเฮ้ย บรรยากาศกำลังได้ที่ทุกคน งานกำลังเริ่มไป 30%
<coughs>
มาเบิ่งกุกบ่
มาแบบ
กุกหมอดำ
ตัวเป็นตาสิเผ็ดใช่ไหมบ่ดุย บ่เผ็ดบ่
พริกบ่พริก
เฮ้ย
ไม่ย่างข่อยป่านนี้
แป้งนวลจะลงไปแล้ว
ย่าง
ต้องแป้งนวลอยู่ใส่บัดนี้
ใส่เป็นนัวเนาะ
อืม
นี่ข้างๆพอบ่
โดย อืม
ได้หอมด้วยได้หอม
บ่
เอาไปห่อให้เอื้อยนะลูกให้หอมเด้อ
บ่แล้วอันค่อย
เอามาเด้อลูกเด้อ
ดิ ดิ มาปลูกเด้อบ้านนี้เด้อ
แม่มี่ว่ามักพริกบ่เผ็ดเด้ออันเจ้าของปลูกน้ำด่าบ่เก่งขอโทษแม่มี่น่ะสุดยอดเรื่องด่า มันคนละเรื่องกันเลย
กงกันขาเล่น
ตรงกันข้ามเลย
ใส่หลายแสบหลาย
อิหยังเหลื่อมๆนะ
ในไสเจ้าคือเห็น
เฮาสิเขียนมันเอียงมันกาบบักพริกบ่หรืออิหยัง
กลับมาอีก
ปลาตัวแซ่บนำตัวนี้แหละพี่น้อง
ใส่หลายแสบหลาย
โหโยกมาโยกมาบ่ได้เบิด มีมือเด้อจ้าพี่น้องถุงมือเฮาเอามาแต่เฮือนพู้น
เออคักอีหลีเนาะ
อืม ส่งตรงมาจากเกาหลี
ใส่งานนี่โดยเฉพาะ
แม่น
เฉพาะตัวนี้นะยังไม่ได้แกล้งได้ว่าตัวสิเพชรนี่ได้
ตกเหล็กนอนเพลีย หาละแกงเด้อ
เอาหมอตัวใดตัวนี้บ่หมอยัง
อันเพนน่ะมันบ่ได้ล่อได้จังนั้นมันเพนได้นี่
ฮะ
หม้อเปล่า
ลงมาจัดการ150อันนี้
โอ๊ย
เมื่อยโลด
กูพร้อมจะหนีทุกเมื่อ <laughs> แม่มิว ขึ้นไปเก็บผ้าขาวหน่อยลูก น้องหมวย ขึ้นไปเก็บผ้าขาวอยู่เทิงหัวลงมา
โอ้ยตายมันสิพอแจ่ว เออ อันนี้นะหกอันนี้นะเครื่องแพ็ค เนาะ มื้อนั้นเห็นกับ 12บ่ได้แม่นแบบนี้นะมื้อ
กินตะโนดอันนี้ครึ่งเดียวก็บ่พอ
เออ แม่น
อีหยัง
เอามา มาย่อไปทางไหนนี่นะ
เป็นอะไรสะคอน สถานการณ์เป็นไงบ้างมึง หึ
เอาไปย่อก่อนไปยังนี่
ปกติ หมายถึงเงียบ
นี่ได้ร้อยเอาไปตัวนี้ใส่ในโต๊ะ
แม่นุ่น จูไฟเขาไหน ให้มันอุ่น
แกงมันได้จักเสือแล้ว
เลาแบกอิหยังมานำบัดนี้ ยัง ใกล้สิได้แล้วล่ะ กะทิเลาลงไปเบิดแล้วบ่นี่ ลงเบิดแล้ว
หน่อไม้
สิตักไปอันวางอยู่โต๊ะบ่ น้ำข้าวปุ้นนะ บ่ น้ำข้าวปุ้นน่ะสิตักไปวางอยู่โต๊ะซะบ่ ในใส่สมอใส่น้ำข้าวปุ้นนะ
หม้ออยู่บนเตียง อะไร เอามาใส่ในถ้วยนะ เอามา
โห
ใส่
จักลูกจักเต้าอันนั้นกะสิว่าแนวใดซะนะพี่น้อง หิวอยู่ เออ
หิว ใส่หิว
แล้วใส่ลงไปเบิดแล้วแม่นบ่ ซิมเบิ่งเฮ้ย ซิมเบิ่ง บ่พอยังเติม
เอามาใส่อีกค่ะ
หม้อนั้นได้แล้ว
ยังบ่วงเด้อ
เด้พี่น้อง กำลังวุ่นแล้ว
ครอบครัววุ่นวาย
กำลังเริ่มแล้ว
แขกเริ่มมา
อีกชั่วโมงหนึ่งนี่วุ่นกว่านี้ ไปหาล้างหน้าน้องอาม
อันนี้นะ เฮาว่าหามไปพุ้นสามเทื่อเลยนะ เพราะอย่างย่างไปก็มาเลย ย่านขี้ดินน่ะดีดมาใส่
มันลงเป็นโตแล้วหนูเอ้ย มันบ่ว่าจะดีดใส่ หน่อไม้มาแต่ทางใดเกาะนั่นนะ
บ้านห้วยไชยอง
คือบ่มาตั้งแต่เมื่อวานนี่วะ หน่อไม้ก็บ่ หือ
เอาเป็นกระสอบกันนะ
บ่ บ่ได้ ยานาง หมากหุ่ง
บ่แม่นตา
ฮะ หมากกระถิน หมากหุ่ง
กับอันนะ ตำบักหุ่ง จ๊ะเอ๋
น้ำอ้ายก็บ่อยู่
อืม
อุ้ย
เจหกลุย
เราปรุงแล้ว โอเค
แล้วใส่หยัง แล้วใส่หยังไงลงไปนะ
จักเดี๋ยวมันจะเริ่มเค็มแล้ว เราใส่เกลือใส่กะทิลงไป
เกลือเราบ่ได้ใส่
คือเค็มจนตะกี้มันจาง เลือกใส่รสดีวะ
เฮ้ย เองว่ามันเค็มนะมันนี่ กะทิบ่
อ่ะ แกงเองได้ สิเมือช่วยหนา ลงไปให้เมือช่วยหนานะ
ไปไปไป หาละเมือช่วยหนา
เนี่ยหม้อนี่โพด
ซิมซิมซิม จะซิมดู
ได้เด้อนี่
เฮ้ย เธอซิมดู คันโอเคแล้วก็ปรุง ก็ให้เขามาตักใส่อันนี้ ไปวาง อันแนวตักน้ำข้าวปุ้นน่ะอยู่พุ้นซะบ่ หรืออยู่ไส <coughs> พี่น้อง พี่น้องสิเว้าท้ายๆคลิป เฮาน่ะคิดว่าเฮามานะ เฮาคิดว่าเฮามาสวยแหละ เฮาสิมาเห็นคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่เต็มอยู่ บัดมาแล้วบ่มีไผ มีแต่คนในเฮือน ที่จริงนะ ที่จริงเพิ่นก็บอกให้มาซ่อยกันนะ แต่ว่าเขาเจ้ายังบ่ทันมา เขาเจ้ามาสวยปานนี้ติ โอเคแล้ว ยายหาแนวมาปรุงหม้อนี่นะ
คือว่าได้ บ่ได้มีผู้เบิ่งนะ
ตกลงล้างหรือยังบ่ทันล้าง หรือยังบ่ทันมา โอเคจ้า กำลังวุ่นวาย
ตักเองสิ เนี่ย หมวย พูดนะ มันเดี๋ยวกูไปตัก
ตักให้โลดลูก
ลูกกูจักอยู่ไสซ้ำ
เอ้า ล้มงัวอีกแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง
นั่งไปนั่งมาแล้วเขาเอาลูกไป
จักไปตอนใด
จักไปตอนไหน
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิซอยเวียกเขาเจ้าก่อน คนก็กำลังเริ่มมา เฮาก็กินข้าวเป็นที่เรียบร้อย เฮาก็ได้ บ่ได้ส่อ ตักกินเองเลย ไม่ได้ส่อนะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ นี่ เจมีไปหาเอง มึงแน่นะ เธอ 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 ถามเจ้าภาพนะ บ่ได้ฮู้เรื่องฮู้ราว แนวตักข้าวปุ้นอยู่ไส แนวตักข้าวปุ้นอยู่ไส พู้นเบิ่งแน่พู้น แขกพู้น เอามา โอ้ย
แก่กันอยู่คนเดียวกัน
เจ้าภาพบ่
อืม
อ๋อ
ข้าวปุ้นน่ะเขาแพ็คแล้วบ่นี่
แล้ว
บ่เธอ เธอ เธอ ข้าวปุ้นน่ะแพ็คหรือยัง ข้าวปุ้นน่ะแพ็คแล้ว
ยัง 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 กูไปซื้ออันนั้นก็ยังบ่ทันมา
ซื้อโฟมบ่
ไวบ่ยาก ไปสั่งแล้วหมากนาวกะไว คันบักน้อยไปมันได้สองลบแล้ว จะว่าแนวใดซะ
โอ้ย กูเมื่อย อือ